เกือบมาประทัน เปล่าสันแพงๆงั้นก็ได้ฮ้อน ฮ้อนเอ้าคนมันหลายกระดอกกระเดียดเป็นฟิวเดียวกันมืออยู่โนนสังมานั่นเลย ฟิวนี่ หลายอะเนี่ย
มื้อนั้นเป็นยาวๆมื้อนี้เป็นพวงอยู่เด้
มื้อนี้กว้างบักคักเลยล่ะ โอ้ยได้งั้นมาต่ำกว่า4-5 หมื่น ว้า
ได้คลิปตลกอีกแล้ว
โอ้ย
เขาให้ขายสวย เล่นตลกให้พี่เปาอีกแล้ว
อย่าเล่นเลยเดี๋ยวยายเบอร์จะตกงาน
วะ
เขาทางลัด เขาทางด่วนจ้า
ปีนขึ้นไป
ปีนไปเลยจ้า
ตาโตเนาะเดี๋ยวนี้แบบเป็นตา
เอาชุดนี้ใส่ขึ้นฉากได้ดิ
ไม่ได้
เอาได้มันเป็นสไตล์อันหมอลำ ไม่มันเป็นเหมือนกระโปรงสั้นไงมันได้
ไม่กล้าใส่กางเกงไปอย่างนี้หรอก
เราต้องใส่ชุดเพชร แล้วชุดเพชรสีนี้อีหลาก็มีอยู่
เหรอ
มันเป็นเพชรแท้
ชุดเพชรสีนี้ ที่หนูใส่ไม่ได้นะ
เพราะว่า
หนูอ้วน ผมแท้เลยนี่
ใส่รับอัปสราเนี่ย
ผมแท้เลยนี่
อัปสรา เอาวันหลังก็ขึ้นอัปสราก่อนเปลี่ยนเสื้อไผ่ไหมขึ้นอัปสราก่อน
ก็เอาศรีสะเกษไปไว้ก่อนพี่อ๋อมแอม แล้วก็อุ๋งอิ๋งก็ขึ้น
ขึ้นอัปสราเหรอ
อัปสรา
อ๋อร้องแล้วก็อัปสราต่อ
ไม่ใช่ให้
อัปสราเสร็จ
เอาศรีสะเกษเพชรบ้านแพงเนี่ยไปไว้ก่อนพี่อ๋อมแอม ก็อุ๋งอิ๋งขึ้นอัปสราเสร็จก็พี่อ๋อมแอม
แล้วก็มาแต่งตัว
พ่อโจ แล้วตัวเองแต่งตัวแล้วก็ขึ้น
เอาไปตะเมอยเถอะ
ได้ ได้แต่ จะรอดไหมคน
อัปสราสาว หลอดเดียวว่ามีหลอดเดียวให้แล้วบอก ให้ได้เหรอ อ๋อลิฟต์ไม่หลุดใช่ไหม ลิฟต์ดีไม่หลุด
เอามันบ่เยอะได้จะได้แต่งหน้าเฮ็ด
ขอยืมทาหน่อยไหมจะเข้าป่าแล้วอาจจะ ไปเข้าห้องน้ำไงทาลิปไปเข้าห้องน้ำ เอาเวลาเหงื่อออก
แต่ว่ามันกับว่าน่าจะหลุดนะที
เอ๊ะไปแต่อุ้ยนี่มาไปตะเงียลงแถวนี่
เยี่ยมมันนี่
น้ำคือหัวใจของศิลปิน น้ำช่วยทุกอย่างของเรา
กินมือละจักเทีย
กินเหมือนเราจะกวดก่อน
กินมือละจักเทียน้ำ
ทีละตอนตื่น
ตอนตื่นมากิน กินนี่ละ
บรรยากาศเพลงของการขึ้น
พอการใช้คือฉากหนึ่งบอก
วิ่งขึ้นฉากอยู่เนี่ย รอใส่เสียงพรุ่งนี้ส่งกำลังใจให้อุ๋งอิ๋งนะครับ ชื่อเพลงว่า
สวยปัง
เอาเพลงใหม่อีกเหรอเต้
สวยปังกับ
สวยปังกำนังคลินิก เป็นที่รอบคู่กับพ่อโจ
อ๋อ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 เพลงสปอนเซอร์
พูดได้เป็นแม่เกียรติถามได้บัดนี้
เฟสน่ารักกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
โอ้ยหอนผู้ใดมาแต่งหน้าให้
ฮะ
ผู้ใดมาแต่งหน้าให้
แต่งหน้าให้ผู้ใด
ดีดี ให้
คนเดิมไงพี่โบโต้
ที่เรารับอะไรด้วย
ให้เขามาหลังเวทีด้วยไหมล่ะ หรือว่าจะเอาแค่ คอนเสิร์ต เอ้ยหรือว่าจะเอาแค่ รางวัล ถามแม่ดู
ยังอีกล่ะ
ถาม
ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ตามยัง
ขอกราบขอบคุณเจ้าภาพจากทุกๆสถานที่ ขอบคุณ FC ที่ให้ความรักความเมตตาของพวกเราสาวน้อยเพชรบ้านแพง
แต่ว่ายังบ่ทันได้รู้ว่าชุดเป็นแบบใด
กราบขอบคุณทุกกำลังใจ
รองเท้าเขาเอารองเท้าเขา
ขอบคุณทุกไมตรี
เอาไปหมดเลย
ขอบคุณทุกความรักความอบอุ่นคร
เอาทั้งสั้นทั้งยาวแล้วก็
ั บ
อันนั้นด้วย เอาบูทสั้นบูทยาวแล้วก็ ส้นสูง
ที่ว่าใส่ออกงาน
มาถ่ายมองไหน
สีเนื้อบูทสั้นบูทยาวแล้วก็ให้ออกงาน
คงเป็นเหตุกับเมืองดอกลำดวนสวยกับเมลาวเยอะมีแต่ความว่ามวน ไม่ยังล่ะไม่ยังล่ะ
ฮะ
คือห้องไว้
พี่ปันโดดเหรอ ตกใจว่าพี่ปันปันโดดลงมา
ก็มึงแยกตลอดไปในเด้อ
น้ำตาที่ฝาแต้มบอกกัน
ถ้าอยากเจอพร้อมจะยกให้เธอ นี่คอยลองเพลงหยังบ่เหมือนท่านได้เบิ่งอยู่ พ่อมันนี่เพิ่นล้ำเลียงไหนเงาะบ่
บอจ้าเพิ่นรับเรื่องสังทอง
โอเค
บอจ้า
โอเคค่ะเพิ่นล้ำเลียงหยังมานี่
สังทองเงาะปลาจ้ะ
จะรู้ว่าจากนอกกับกอปลาได้กันโรจนาคือบ่เกี่ยว
สังทอง สี่ต้น
ฮะ
สังทองสี่ต้น
โอเคสังทองสี่ต้นก็ได้ จำปาง้อป่า
ง้อป่าสี่ต้น
พอนี้เสร็จเรากลับบ้านเลยบอกกลับไปนอนบอก ไปนอนไหนนี่บ้านนอนบ้าน
ขอพ่อในจับมือไปเพลงแล้ว
พ่อไหนจ้า
ปัง เสียงดีอยู่แล้ว
อุ้ยเรียนผมส้นเดียวกันเลย
ยิงถ่ายรูปกับซอฟเลยลูก
ฝรั่งน้อยค่ะ
เอฟซีบอกว่าจะเอาไปโพสต์ใส่ TikTok
แม่หน่อยถามว่าเฮ็ดจังได๋จังสิได้ลูกฝรั่งคือเพิ่นว่าซั่น
ห้อยโบราณเพิ่นสร้างไว้ให้เด็กผู้ลูกหลานเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
ฟังอยู่แล้วเสียงหลาย
ฝรั่งปลอมนี่นั่นมันฝรั่งแท้
เอาหัวเพ
ฝรั่งปลอม
การที่แม่ธรณีที่สมบัติมาใส่เด้อเป็นทำการแสดงมื้อนี้อย่าได้ตื่นได้ตัวขอให้อยู่ให้ทรงขอให้คำให้สู้ให้มีชื่อเสียงโด่งดังเฟื่องฟ้าให้มีคนฮักคนชอบให้คนเมตตาให้มีคนฮักคนแพงของประชาชนคนทั้งหลายทั้งปวงขออีหลายมีชื่อเสียงโด่งดังเฟื่องฟ้าสาธุสาธุสาธุ
ไม่เคยมีปัญหาอะไร ปิดฝาไว้ไม่ให้คนเห็นด้วย แม่ ที่วัด
เงียบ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 
พอนี่ที่วัดใช่ไหม
อันนี้ไม่ได้เอาออก
อันนี้มันเป็นตัวบังไว้ ติดซื้อ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ปิด
อันนี้ของหญิง
สี่ไหมสี่ไหม
นั่น นั่น
อีกมาแล้วอีกมาแล้ว
อะไรอีกล่ะ
ให้สุขีมั่งเสมอมันเกือเก่า เอ๊บ อ่า
ถ้าคือบัว
มันแกล้งกันว่าอีก เนี่ยชอบสมผมเนี่ยมันสวยดีมันน่ารักรวบตึงอ่ะ
นางได้แฮปพีดมาไปนางเลยอยากใส่
แม่มันจังสมวัยเราไงมันใส่รวบตึงเงี้ยมันสวย
นางได้แฮปพีดผมจริงมานางเลยอยากใส่
ใช่
ผมจริง
จริง
จริง
ผมจริงใช่ไหม
ผมคนอื่น
โอเค
ผมจริงแต่ผมคนอื่น
อ๋อแต่เป็น ผมจริงเนี่ยผมคนอ๋อ แฮปปี้ บ๊ายบายค่ะ เบิ่งดีๆแล้วก้อนหลายเด้อข้างหน้า เราจะไปเบิดแล้ว พี่น้องไปเบิดแล้ว เหลือถ้าข่อยกับแอดมินสองคน บอยใส่ใจเด้อตีซีเด้อบอยเด้อ ยายบอย หลายหลายวันนี้ว่าเอาแหไปว่านเอา ผู้ชายบ้านนี้หลายหลาย เออ สิเอาแหไปว่านเอาอยู่
พ่อ
อัปสราอัปสรา แม่อัปสรา
ถามฉันเองนะแต่เป็นอัปสรา
ไปเรียนรำก่อนค่ะ ไปเรียนรำ
ล่าตัวจริง
ต้องไปเรียนรำก่อน อัปสรา
ไม่
เนี่ย
ค่ะต้องลา
รำคู่กับพี่ปันสองคนก็ได้ อัปสราสาว
มันเป็นอยู่แล้วเด้มันบ่ได้ยากเด้ เจ้าของผู้บ่เป็นนั่นสิฮักมาก
บ๊ายบายค่ะ
มาจากจังหวัดศรีสะเกษจ้ะ
เอาพี่น้องไอ้น้องขึ้นไปแล้ว
จ้าขอเรื่อง
มันมาปังๆ